สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะผม วันนี้มานำเสนอนะผมน้ำก๋วยเตี๋ยวเจ เกี๊ยวน้ำหรือว่าน้ำซุปต่างๆนะผมสูตรนี้ผมทำลงทานมาแล้วนะผมแล้วก็ไปทำที่ต่างประเทศ ผลตอบรับบอกว่าสุดยอดสุดยอดนะครับผมคนที่ต่างประเทศบอกว่าชอบชอบน้ำซุปมากอร่อยจริงๆนะผมวัตถุดิบไม่ได้ยากอะไรเลย ไม่ได้ใส่เออเขาเรียกว่าตุ๋นยาจีนด้วยซ้ำนะผมวัตถุดิบก็จะมีรากผักชีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะผมพริกไทยป่นนะผมแล้วก็หัวไชเท้านั่นเองหรือจะใส่แครอทลงไปก็ได้ตั้งกระทะลงไปให้เดือด ใส่หัวไชเท้าลงไปเคล็ดลับคือถ้าน้ำไม่เดือดห้ามใส่หัวไชเท้าเด็ดขาดถ้าเราใส่หัวไชเท้า ตอนที่น้ำไม่เดือดเนี่ยจะทำให้น้ำซุปคาวนะผมพอน้ำซุปเดือดใส่หัวไชเท้าลงไปข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะผมแล้วก็ รากผักชีนะผมทุบลงไป เสร็จแล้วใส่ลงไปสักพักน้ำเดือด ใส่แล้วก็ทำการปรุงเลยมีรสดีเจนะผมแล้วก็เกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสเห็ดหอมแค่นั้นเองนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ปิดเตา ให้น้ำมันเดือดก็คือตุ๋นไปเรื่อยๆอะครับตุ๋นจนเราพอใจแล้วเราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการอ่านะผมหรือจะใส่อ่าแล้วก็จะใส่น้ำตาลปี๊บไปสักหน่อยก็ได้หรือน้ำตาลทรายแดงนะครับผมให้รสชาติกลมกล่อมแต่บอกเลยว่าอร่อยจริงๆลองไปทำทานดูนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้การติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผมแล้วก็ชิมนะครับผมอร่อยจริงๆเดี๋ยวจะมาทำสูตรสองให้ดูเวอร์ชั่นสองให้ดูว่ายังไง ผลตอบรับต่างประเทศนี่แบบว่าโอ้ยอร่อยจริงๆนะผมแซ่บจริงๆนะผมน่าทานไหมล่ะครับผมเป็นน้ำซุปร้อนๆน้ำซุปแบบทำน้ำข้าวต้มก็ได้อะไรก็ได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ